ตลาดผัก โฉมใหม่นะครับ
จัดล็อกไว้สวยงามมาก
ดู สวยงามมันเป็นระเบียบครับ แต่ไม่รู้ว่าของเต็มหรือยัง โอ้โหสวยงามครับ แผงล็อกสวยงาม ดูสะอาดตานะครับ เป็นระเบียบมาก ดูครับ เป็นระเบียบ
แล้วข้างในจะได้รู้ว่า เข้ามาช่องแรกจะเป็นเห็ด
ใบตอง
ช่องที่สองจะเป็นใบตอง
ครับ
เครื่องแกงผักเครื่องแกง เตยหอม
ตอนนี้เรา อย่างงครับมีการทำบุญด้วยนะครับ ทำบุญ ตลาดผักนะครับ มีพระสวดด้วย ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าโซนไหนเป็นอะไรนะฮะเราต้องเดินดูก่อน อันนี้โซน เครื่องเทศนะครับ โซนตะไคร้โซนเครื่องเทศ <laughs> เรารู้สึกสับสนครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังงงว่าต้องไป
กำลังงงว่าเราจะเริ่มต้นที่ไหนดี
ดีนะเขาทำพื้นใหม่แล้วก็มีรางน้ำ
พื้นดีครับ ดูพื้น ดูลักษณะร้าน ดูเป็นระเบียบเป็นอินเตอร์ เป็น ถือว่าโอเคฮะแต่ระบบไฟยังไม่พร้อมเท่าไหร่ อันนี้โซนพริกนะครับ
แล้วก็ เลขล็อกยังไม่ได้ระบุ ผักชีบอกว่าอยู่ล็อก27เอ้ย23แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าล็อก23อยู่ไหนนะ
ไฟยังไม่มีก็ ไฟยังไม่เปิดก็มีฮะ ระบบไฟยังไม่เข้าที่ คือถ้าเรารู้ว่า ร้านไหนเราก็จะได้ จอดรถถูกนะว่าเราจะจอดรถที่ร้านไหนดี
นะใครนะเราเหรอ
ครับงานเข้านะครับ <laughs> ไฟก็ไม่มีครับ ระเบียบสวยงามอยู่นะครับ ตอนนี้ ท้ายตลาดท้ายรถก็อยู่ฝั่งเดิมนะฮะ ท้ายรถอยู่ฝั่งเดิม สลัด ครับ มะละกอนะฮะ อยู่ตรงไหนนะ ริม ห้องน้ำเปล่า
เปิดกล้องหน่อย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เปิด อันนี้ดูเนาะร้านนี้นะ
ใช้เวลาหน่อยนะครับ ไฟก็ไม่มี
คนนี้เนาะ พี่ฝากไว้
อ๋อเอาอะไรมั่ง
ผักชีค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ว่า เอาอะไรนะ อ๋อเท่าไหร่อ่ะ โอเค2 โลเหรอ
โอเค โอเคขอบคุณมากจ้ะเดี๋ยวได้จำไว้ร้านอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
เนี่ยล็อกสโคน เออ
หรือว่าไปท้ายรถ
ท้ายรถ ยังไม่มีไฟฮะยังดูมืดๆอยู่นะครับ นี่40ผักชีได้ป่ะ อันนี้คือโซน ท้ายรถนะฮะ ท้ายรถยังจอดเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ไอ้ ร้านปีกเขาจัดล็อกใหม่ฮะ ส่วนท้ายรถก็ยัง เหมือนเดิม แล้วก็กระหล่ำน่าจะอยู่ริม ผักเมืองหนาวฮะ
ผักเมืองหนาวเก่า
หลัก ส่วนผักเมืองหนาวเก่ายังไม่เสร็จนะครับ กระหล่ำให้มาริมสุดเลยนะครับ พวกกระหล่ำนะครับ ลุยฮะ รถละ50 บาทโอ้โห ร้าน
ย้ายมาใหม่ราคาแรงมาก
เป็น5 บาท เราดูท้ายรถกันมา บรรยากาศท้ายรถนะครับ
วันนี้เราคงต้องใช้เวลานาน
เรากำลังเดินหา อันนี้40โอ้โห
เอาไหม เอา
เปิดไฟแล้วครับ <laughs> พ่อค้าแม่ค้าดีใจฮะไฟติดแล้วฮะ จากขายแบบมืดๆเลยฮะ มีแสงสว่างแล้วนะครับ
เจ๊อะไรเปล่าชุดสวยเจ๊
ส่วนมาก40เดินเหนื่อยแล้วนะฮะ ล็อกยาวเลย จากตรงที่เป็น
ต้องโอ30เอาไหม
ก็ต้องเดินหานะราคาที่เราพอใจ อันนี้ราคาโอเค ส่วนโซนที่เป็นพวกปลาร้าพวกอะไรก็ เป็นท้ายรถหมดเลยนะ พวกปลาแดดเดียวพวกอะไร
วันแรกวุ่นวายหน่อย
หากระหล่ำมันนะฮะ ส่วนมากก็15
ฮะ
ตลาดนั้น
อันนี้เท่าไหร่
15
อันนี้หัวใหญ่ เนี่ยระยางจ้า10 บาทจ้า
ส่วนท้ายรถได้ตะแคงเอานะฮะ
ฮะ
<laughs> ดูรถจอดต้องตะแคงนะแล้วก็วางข้างรถเอานะครับ
หมดแล้วนะ
ส่วนถ้ารถข้างๆก็วางท้ายรถ ต้องดูการจัดการนะฮะว่า เป็นระเบียบ ได้กี่วันนะฮะ สั่ง ร้านโน้นเลยให้เขาไปส่งไหม นี่5 บาท ร้านเจ๊ ร้านนี้ ร้านไหน
มันเขียวอะยังได้หัวขาวๆอะ
13 บาท
กระดำเท่าไหร่กระดำ ว่าให้เขาไปส่งไหม
ปลาเก่า
นี่นู่นปลาเก๋าปลาเก๋า พ่อก็ได้ เดี๋ยวนะ ออกจากไปอ่ะ ตามไปอะเจอเลย ตรงมุมเสาไฟฟ้าเลย ดอกอีกอันเดียวกันเลยค่ะอันเดียวกันนะคะดอกอะไรซื้อดอกไปผัดดีกว่าเอาอะไรดีคะ
ดอกกระหล่ำนะสวยงาม สวยฮะ20 บาท เราให้เขาไปส่งนะเพราะว่าเราซื้อ20 โลเราเข็นไม่ไหวรถเข็นเราคันเล็กนะ เราคงต้องเดินประมาณ2 วัน 3 วันนะถึงจะ คุ้นนะ เราจะไปที่ตะไคร้นะฮะ ตอนนี้คือ ผักเมืองนาวเก่านะครับ ปิดปรับปรุงอยู่นะฮะ ก็กลายเป็นกระหล่ำแทนนะ เราเดินล่องกลางเลยฮะซอยตรงกลางเลย จะไปดูที่ตะไคร้ ก็ดูสะอาดตานะฮะ สวยงามดู แล้วก็มีชื่อร้านมีอะไร
ร้านนี้นะผักชีจำไว้นะเขาจะสั่งร้านนี้ทุกวันนะ เพราะว่า ร้านผักชีเราเวลาไม่ได้ เวลาได้ถึงแค่กี่โมง เขาก็เลยจะสั่ง
ส่วน จะเจาะตลาดตอนไหนเรา ยังไม่รู้นะว่าอันไหนอยู่ตรงไหน ขอเวลาสัก 2-3 วันนะฮะ วันนี้เราเดิน
มะละกออยู่แถบนู้นเนาะ เดี๋ยวเผื่อป้าค่ะ เราต้องดูไว้ให้เพื่อนบ้านด้วยนะ
อันนี้โซนพริก
ว่าอะไรอยู่ไหน
พริกอยู่ตรงกลางเลยนะพริก อยู่ตรงกลางเลย บรรยากาศสวยงามครับ ต่างจากอันเก่าเยอะมาก ดูระบบไฟ
พัดลมใหญ่มาก
พัดลม โอ้เดินเหนื่อยเลยนะ ต่อจากที่ไปก็จะเป็น ตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องเทศนะครับ
เดี๋ยวเครื่องต้มยำต่อ ราคาสวยเลยเนาะ ขายดีๆนะคะ
แล้วเราก็จะ
ร้านนี้ทุกวันนะจำไว้นะ
เห็ดเข็มทองนะครับ อันนี้ร้านเครื่องเทศตะไคร้ ข่าตะไคร้ ใบชาย อันนี้ยอดมะพร้าวครับ ยอดมะพร้าวใบตองอยู่ ริมๆเลยนะครับ แล้วมาโซนเห็ดนะฮะ โซนเห็ดกับพวก อันนี้พวก สมุนไพรครับสมุนไพร
ผักเมืองหนาวจะย้ายมาวันนี้ยังไม่มา ยังอยู่ที่เดิมอยู่
พวกกระเฉดล่ะ
ผักกระเฉด
เราไอตามร้านเห็ดพวกนี้ก็มี ถุงกิโลมั้ง
เป็นแพ็ค20อ่ะนี่คือ
บางร้านก็มีอยู่นะ
ไหนดูดิ
โซนเห็ดนะฮะ เห็ดแพ็ค
เนี่ยเห็นมีอยู่สองร้าน
เห็ดเข็มกิโลไหมถามเลย
จ้า 10 บาทนะ ดิ่งไปสุดเลยเนาะ
เออ
ครบแล้วจ้ะ